สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะ เช้าบ่าย วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันอังคารนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการจอเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นใจจะพาไปดูวันที่สองก่อนว่าเข้าหรือหลุดสำหรับวันที่สองนะคะ ใจให้เด่นอยู่ที่ หนึ่งและห้านะคะ มาหกสามห้าสองสามเด่นมาห้าค่ะทุกคนเข้าคู่ตัวกลับห้าสามสามห้าเนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันมาเลขสองเลขเจ็ดหลุดนะคะ รอบเช้า รอบบ่ายจะให้หกและห้ามาทั้งหกและห้าเลยนะคะ ทุกคนสำหรับสายวิ่งสายรูดมาสี่ห้าเก้าเจ็ดหกเด่นมาหกนะคะ ทุกคนเข้าคู่หกเจ็ดเจ็ดหกมาตกกลับแล้วค่ะ แล้วก็เข้าคู่ห้าเก้าเก้าห้านะคะ คู่หกเจ็ดเจ็ดหกเป็นคู่ตัวเด่นแยกกับเด่นประจำวันคู่ห้าเก้าไม่ใช่คู่ตัวเด่นเนาะค่ะ บางท่านก็น่าสิได้บางท่านก็น่าจะหลุดนะคะ ทุกคนกะมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ เอฟ ซี ขาทีนี้เราไปดูวันที่สามก่อนนะคะ ก่อนต่อเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันที่สามนะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ศูนย์และหกค่ะ เอฟ ซี ขาเรามาดูความน่าจะเป็นศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์สอง ศูนย์เก้า หกนะคะ หกศูนย์ หกสี่ หกห้า หกสาม หกแปด หกสองค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สี่และห้านะคะ สี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สี่ศูนย์ สี่หก สี่สาม สี่แปด สี่เก้า สี่เจ็ดค่ะ ห้านะคะ ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าแปด ห้าสาม ห้าเจ็ด ประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ ศูนย์ หก สี่ ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หกค่ะ หก ศูนย์ หก สี่ หก ห้า สี่กับห้ารอบบ่าย สี่ ศูนย์ สี่ หก ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า หก นะคะ เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่เด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน จะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่สามกับแปด เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม สามกับแปดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ มาดูค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ศูนย์และหก เด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปด วันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะ เป็นศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หกค่ะ หก สาม สาม หก หก แปด แปด หก ค่ะ สี่กับห้ารอบบ่ายและสามกับแปดเป็นสี่ สาม สาม สี่ สี่ แปด แปด สี่ นะคะ หกค่ะ หก ห้าค่ะทุกคนเจ๊บอกผิด ห้า สาม สาม ห้า ห้า แปด แปด ห้า นะคะ เอฟ ซี ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบคู่ไหนก็สามารถตามได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านพี่น้อง สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้า เด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุด แล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่าน ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลย คู่ที่ใจจับให้ท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบเนาะพี่น้อง คนเฮากะมักบ่คือกันเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะ วันที่สามธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกัน ใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคโชคมันมันสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ